สวัสดีเช้านี้อากาศหนาว เรามาทำข้าวผัดให้หลานกินกันนะจ๊ะ มาดูส่วนผสมนะคะที่เตรียมเอาไว้นะจ๊ะ ก็จะมีนะจ๊ะ นี่ ข้าวสวยนะจ๊ะ ข้าวที่กินไม่หมดเมื่อวานนี้ละจ้ะเสียดายก็เลยเอามาผัดกินตอนเช้ากัน อันนี้ก็คือ เนื้อหมูสับแล้วก็ตับหมูนะจ๊ะ แล้วก็จะมีแครอทหั่น กุนเชียงหั่นเป็นลูกเต๋านะจ๊ะ แล้วก็ กระเทียม2 กลีบก็พอนะจ๊ะ กระเทียมทุบแล้วก็ หั่นสักนิดนึง ไข่จ้ะ ไข่ไก่2 ฟองแล้วก็ มะเขือเทศ แล้วก็ดอกหอม อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นนะจ๊ะ ทอดแล้วจะหั่น นี่ก็คือเครื่องปรุงจ้ะ มันก็จะมีในถ้วยนี้มันจะมีน้ำปลา2 ช้อน ซอสฝาเขียว2 ช้อน แล้วก็รสดี ครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา แล้วก็ ซอสมะเขือเทศจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ คนผสมกันจ้ะ มันจะเป็นแบบนี้ หรือว่าใครจะสะดวกเอาไปเติม หน้าเตาเลยก็ได้นะจ๊ะ แต่ ฉันชอบเตรียมเอาไว้แบบนี้นะจ๊ะ สะดวกดีแล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะจ๊ะ เตรียมของเสร็จแล้วก็ไปทำกันเลยจ้า ใครสะดวกเตาแก๊สก็ติดเตาแก๊สได้เลยจ้า แต่ฉันสะดวกเตาฟืนจ้า เอากระทะตั้ง แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก 2-3 ช้อนนะจ๊ะ เครื่องปรุงเราก็เอามาวางไว้แบบนี้ละจ้ะ เพื่อความสะดวกในการหยิบจับเริ่มลงมือกันเลยจ้า
ยายทำอะไรคะ
อ๋อ จะผัดข้าวให้กองเตี้ยละจิจ้ากองเตี้ยรอกินนะจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวยายจะเอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมก่อนนะจ๊ะ หอมยังหอมยัง
หอมแล้วค่ะ
หอมแล้วก็เอาหมูลงไปผัดเลยจ้า
ผัดหมู
ใช่ เอาหมูลงไปผัด
หมู
ให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ
เอาไว้
หมูด้วยตับด้วย หมูด้วยตับด้วย แล้วก็ใส่
แครอท
แครอทลงไป กับ กุนเชียงหมู <laughs> แล้วก็คั่วต่อไปให้กุนเชียงเขาสุกนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปหมดทั้งจานนั่นแหละจ้า แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมเอาไว้ในถ้วย ตามด้วยไข่สองฟอง
ผมเอ๊ะก็ไข่คะ
ครับ ไข่ดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ
ผมให้เข้าอัง
ใช่แล้ว แล้วก็ตามด้วยขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ใส่ดอกหอมจ้า แล้วก็
ต้นดอกหอมใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว หิวหรือยัง
หิวเลยค่ะ น่ากินอังเลย
เสร็จแล้วจ้า อุ้ย หอมเลยจ้ะ นี่ ข้าวจานเดียวผัดแล้วนี่ได้ตั้งสองจานเลยนะจ๊ะนี่ อิ่มทั้งยาย อิ่มทั้งหลานเลยละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม